ปัญหาสูตร สิบสี่บวกหนึ่ง กันบ้างหลังจากเมื่อวานนี้ที่พรรคเพื่อไทยเขามีการประชุมกันในพรรคใช่ไหมคะสรุปแล้วผลออกมาพูดคุยกันว่าตำแหน่งประธานสภายังไงต้องเป็นของพรรคเพื่อไทยและจากสูตรนี้นะคะเพื่อไทยบอกว่าประธานสภาของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะทำให้การประชุมสภาราบรื่นนะคะแต่ว่าหลายความเห็นหลากหลายคนหลากหลายความเห็นหลากหลายพรรคเนี่ยก็ออกมาโจมตีเหมือนกันนะคะว่าตกลงแล้วเพื่อไทยเนี่ยต้องการอะไรกันแน่เดี๋ยวเราไปดูเมื่อวานนี้กันหน่อยท่าทีจากคุณหมอชลน่านศรีแก้วนะคะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ออกมาแถลงพร้อมกับทางรองหัวหน้าพรรคอย่างคุณภูมิธรรมเวชยชัยทางคุณชูศักดิ์สิรินินรองหัวหน้าพรรคและนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคนี่แหละค่ะก็ออกมาร่วมกันแถลงเกี่ยวกับการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคและการประชุมสสด้วย
ครับ อืม
โดยคุณหมอชลน่านบอกว่าคณะกรรมการบริหารพรรคมีความเห็นว่าจะยืนในหลักการ สิบสี่บวกหนึ่ง หมายความว่าอะไร สิบสี่ เนี่ยหมายถึงพรรคก้าวไกลได้รัฐมนตรี สิบสี่ ตำแหน่งและบวกอีกหนึ่งก็คือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีขณะที่พรรคเพื่อไทยก็ได้ สิบสี่ รัฐมนตรีและบวกอีกหนึ่งก็คือตำแหน่งประธานสภา จากนั้นนะคะก็นำข้อหารือไปเสนอต่อที่ประชุมสสซึ่งทางสสก็เห็นตรงกันและต้องการให้คณะทำงานไปเจรจาหรือว่าไปพูดคุยกับพรรคก้าวไกลตามข้อเสนอของพรรคว่าอ่ะก็แบ่งประมุขกันไปเลยฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารนะคะ ด้านนายชูศักดิ์ได้บอกว่าที่ประชุมสสเห็นร่วมกันว่าตำแหน่งประธานสภาเป็นตำแหน่งสำคัญที่ต้องควบคุมดูแลกำกับการดำเนินการของรัฐสภาให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยต้องวางตัวเป็นกลาง แต่ว่าเรื่อง สิบสี่บวกหนึ่ง เนี่ยไม่ใช่การแข่งแย่งตำแหน่งนะแต่ว่าเป็นการคำนึงถึงความเสมอภาคให้เกียรติซึ่งกันและกัน พอพิจารณาถึงปัจจัยต่างๆการมีประธานสภาจากพรรคเพื่อไทย ก็น่าจะทำให้สภาเดินหน้าและทำหน้าที่ได้อย่างราบรื่นเรียบร้อยทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติได้อย่างสมบูรณ์และมีประสิทธิภาพนะคะ ส่วนนายภูมิธรรมกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่าคณะเจรจาก็จะนำข้อมูลเหล่านี้ไปคุยกับพรรคก้าวไกลและขอให้ประชาชนรอฟังผลการหารืออาจจะจบได้ด้วยดีหากไม่มีการยอมรับข้อคิดเห็นต่างฝ่ายก็ต่างต้องไปทบทวนเพราะว่าตอนนี้ถามว่ายังมีเวลาไหมก็ยังพอเหลือเวลานะคะคุณธีรวัฒน์เพราะว่าเดี๋ยววันที่สี่จะมีการโหวตเลือกประธานสภาก็น่าจะคุยกันให้เสร็จก่อนให้รู้เรื่องก่อนนะคะ
ครับ
ส่วนรายชื่อต้องรอคุยกับพรรคก้าวไกลให้ชัดเจนว่าจะมีการส่งใครเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะไปทีละขั้นทีละตอนส่วนจะเสียหลักการที่ว่าพรรคอันดับหนึ่งควรได้ตำแหน่งประธานสภาหรือไม่ นายภูมิธรรมรองหัวหน้าพรรคเนี่ยบอกว่าไม่เสียหายค่ะเพราะว่านี่คือการร่วมมือกันนะคะเพื่อให้ฝ่ายประชาธิปไตยเดินหน้าตั้งรัฐบาลได้และรีบแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนค่ะ
กรรมการบริหารมีความเห็น ว่าควรยืนในหลักการ สิบสี่บวกหนึ่ง ก็คือ หลักการแรกที่นำเสนอไปขอให้กรรมการที่รับภาระมอบหมายจากกรรมการบริหาร ไปเจรจาในประเด็นนี้ต่อไป นั่นก็คือหมายความว่าไปเจรจาเรื่องของ สิบสี่ รัฐมนตรีและตำแหน่งประมุขนิติบัญญัติ ตามที่ได้เสนอตอนแรกสุดขอเป็นของพรรคเพื่อไทย นะครับอันนี้เป็น ความเห็นของกรรมการบริหาร และนำมาสู่ของการพิจารณาร่วมกันในที่ประชุมของสสพรรคเพื่อไทย
เมื่อ ท่าน พรรคก้าวไกลได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว ก็สมควรที่จะมอบตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ให้กับพรรคเพื่อไทย มันจะเป็นความชอบธรรมมีเหตุมีผล และทีมเจรจาก็ควรจะยืนในจุดนี้ต่อไป ทั้งนี้ไม่ใช่การแข่งแย่งตำแหน่ง แต่เราพรรคเพื่อไทยยังคงยืนยันเห็นความจำเป็น และให้ความสำคัญในการร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล โดยมีพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำ โดยมีคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป
ไม่ยอมก็ต้องต่างฝ่ายต่างกันไปทบทวน
แบบ
ก็แสดงว่าข้อสรุปในการเจรจาไม่จบ
คือเราจะไม่ยอมถอยใช่ไหมคะ
ฮะ
เราจะไม่ยอมถอยเงื่อนไขนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ เขา
ก็วันนี้เรารับฟังจากมติกรรมการบริหารและก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบนี้ถ้ามีข้อสรุปอะไรที่คืบหน้าจะเป็นอย่างไรก็ตามเราก็ต้องกลับมาหากรรมการบริหารและก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเรายังมีเวลา
ใช่
นะครับกว่าจะเปิดสภาก็วันที่สาม วันที่สี่
ทันครับท่าน
ทุก ทุกนาทีมีค่าครับไม่เป็นไร ก็พูดรอผลพรุ่งนี้กับพรุ่งนี้อาจจะจบลงแบบดีก็ได้เข้าใจกันดีแล้วก็สามารถจัดตั้งกันได้นะครับ
อ่าแต่กลายเป็นว่าที่จะนัดกันพูดคุยในวันนี้โอ้โหกลางดึกเมื่อคืนนี้นะฮะทางทีมโฆษกพรรคก้าวไกลหลังจากที่ได้ฟังแถลงข่าวจากเพื่อไทยแจ้งข่าวด่วนมายังผู้สื่อข่าวแต่ละสถานีเลยนะฮะตั้งแต่เมื่อคืนนี้ประมาณห้าทุ่มได้วันนี้เลื่อนการประชุมระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยออกไปก่อนหมายความว่ายังไม่มีการประชุมในวันนี้แล้วยังไม่ได้บอกด้วยนะฮะว่าจะประชุมต่อในวันนี้ช่วงเย็นหรือว่าพรุ่งนี้หรือว่าวันไหนเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งคือย้อนกลับไปที่คำพูดของคุณภูมิธรรมเมื่อสักครู่
ค่ะ
ต่างฝ่ายต่างก็ต้องไปทบทวนถ้าเกิดสมมุติว่ามันยังไม่สามารถที่จะยอมรับข้อคิดเห็นที่
อืม
ต่างฝ่ายต่างกันได้แบบนี้
แต่ก็ต้องยอมรับนะว่ามีการพูดคุยกันมาหลายรอบแล้วเหมือนกันก็ยังไม่สามารถตกลงกันได้นะคะ
ครับ ฮะคือคำถามเนี่ยมันไม่ได้ไปตกที่ทางเพื่อไทยอย่างเดียวว่าการที่ออกมาเปิดหน้าว่าจะขอตำแหน่งประธานสภาชัดเจนณขณะนี้เนี่ยเพื่อไทยต้องการอะไรแต่ว่าในอีกฝั่งหนึ่งก็ถามกลับทางเพื่อทางก้าวไกลเหมือนกันว่าแล้วทำไมทางก้าวไกลถ้าไม่ได้เอาหลักการว่าจะต้องเป็นพรรคอันดับหนึ่งได้ตำแหน่งประธานสภาเนี่ยก้าวไกล
ค่ะ
อยากได้ทั้งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกับตำแหน่งประธานสภาเนี่ยต้องการอะไรเหมือนกัน
ใช่
ก็เป็นคำถามที่จากทั้งสองพรรคแหละแต่ที่แน่ๆคือมุมมองจากคุณจตุพรพรหมพันธ์ซึ่งเป็นอดีตประธานนปชเนี่ยออกมาพูดถึงเพื่อไทยบอกว่าพูดกลับไปกลับมา
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยให้สัมภาษณ์ไปบอกย้ำในหลักการว่าพรรคที่ได้เสียงอันดับหนึ่งจะต้องได้ตำแหน่งประธานสภาแต่พอมาวันนี้ก็มาต่อรองตำแหน่งประธานสภาอีก นะฮะคือคืออันนี้เป็นการเสนอนะฮะว่าแต่ว่ามติของสองพรรคที่จะมาคุยกันเนี่ยมันยังเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
อ่ามันไม่ได้แปลว่าจะต้องจบลงได้แบบนี้แต่มันเห็นท่าทีไงหรือแม้กระทั่งทางพลโทพงศกรรอดชมพูซึ่งเป็นอดีตรองหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่เนี่ยนะฮะ บอกว่าการเปลี่ยนท่าทีของเพื่อไทยแบบนี้จริงๆถือว่าเป็นสิทธิ์เพราะมันก็ไม่ได้มีกฎหมายอะไรที่มาบังคับหรือว่าบัญญัติเอาไว้นะฮะก็จริงๆก็ไม่ได้ไปต่อว่าไม่สมควรจะไปต่อว่าเพียงแต่ว่ามันก็จะต้องไปแข่งขันกันนั่นแหละฮะด้วยสองพรรคนี้ที่จะร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาลด้วยการโหวตลับ ในเรื่องตำแหน่งประธานสภาตามหลักการนั่นเองนะฮะแล้วมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเกิดเรื่องของผลประโยชน์ทางการเมืองระหว่างพรรคการเมืองที่มันเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้ได้ตรงนี้แหละฮะที่หลายคนมองไปแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในเรื่องของการจับมือจัดตั้งรัฐบาลและยิ่งถ้าเกิดว่าได้ตัวประธานสภาที่มีความแข็งขันในการตรวจสอบเรื่องของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์กระบวนการรวบรวมรายชื่อสสเพื่อจะส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นก่อนวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีก็เป็นได้
ค่ะ ต่างคนต่างมุมมองนะคะก็มองแตกต่างกันไปคือไม่เพียงแค่ในวงการการเมืองที่พูดถึงประเด็นสูตร สิบสี่บวกหนึ่ง นะคะในโลกโซเชียลอย่าง Twitter ก็มีการหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะคะแล้วก็พูดถึงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยทำให้เทรนด์ Twitter แฮชแท็กพรรคเพื่อไทยนี่เลยค่ะขึ้นไปที่อันดับหนึ่งของ Twitter ประเทศไทยมีการทวีตมากกว่า สี่หมื่นสี่พัน ทวีตตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าร้อนแรงมากจริงๆนะคะ ขณะที่ช่วงเช้านึกว่าจะแผ่วใช่ไหมคะ
ครับ
นึกว่าจะมีแฮชแท็กอื่นนำขึ้นมาแต่ปรากฏว่ามีแฮชแท็กอันใหม่ก็คือพรรคอันดับสองเอ๊ะนั่นหมายถึงใคร
<laughs>
ก็คือพรรคเพื่อไทยนั่นแหละนะคะที่ได้
เออเปลี่ยนแค่ชื่อแฮชแท็กแต่ความหมายเดียวกัน
ที่ได้คะแนนมาเป็นอันดับสองนะคะก็ก็คือพรรคเพื่อไทยแหละค่ะคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของประเด็นการชิงตำแหน่งประธานสภาจากการประกาศของพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้และคาดว่าน่าจะยังคงเป็นที่พูดถึงไปอีกหลายวันนะคะเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเรายังไม่ได้ข้อสรุปนะว่าสรุปแล้วเนี่ยตำแหน่งประธานสภาจะมาจากพรรคไหนกันแน่ก้าวไกลหรือว่าเพื่อไทย โดยล่าสุดนะคะนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวสำนักข่าวไทยบอกว่าไอ้สูตร สิบสี่บวกหนึ่ง ที่บอกไปเมื่อวานนี้ยังไม่ใช่บทสรุปสุดท้ายนะคะท้ายที่สุดแล้วต้องมีการเจรจาหารือกันอีกรอบหนึ่งไปฟังเสียงคุณหมอชลน่านกันหน่อยค่ะ
ต้องเรียนด้วยความเคารพว่าเรายังไม่ได้มีมตินะครับ
ค่ะ
เราเพียงแต่มีความเห็นมาให้ยืนยันข้อเสนอเดิมที่คณะเจรจาได้ไปพูดคุยกันไว้ก็ไปคุยกันต่อเท่านั้นเองครับเพราะว่ามันยังไม่ได้มีคุยกันต่อครับคือเรื่องราวเนี่ยถ้าปฏิปต่อดีๆจะเข้าใจ
อ่าฮะ
คือเดิมเนี่ยคณะเจรจาสองพรรคเนี่ยเขาคุยกัน
ค่ะ
เขาคุยกันก็เพื่อไทยก็เสนอพื้นฐานที่ปรึกษาหารือร่วมกันแล้วว่า เมื่อ จัดสรรแบ่งส่วนกันเนี่ยเพื่อไทยได้สิบสี่เก้าอี้ก้าวไกลก็ได้สิบสี่เก้าอี้บวกนายกรัฐมนตรีก็เป็นสิบห้าเก้าอี้
ค่ะ
แต่เพื่อไทยเนี่ยได้สิบสี่
ค่ะ
เพื่อไทยก็เสนอว่าเมื่อท่านได้ประมุขบริหารไปแล้วเนี่ยได้นายกแล้วเนี่ย เพื่อไทยเนี่ยน่าจะเป็นพรรคร่วม ด้วยคะแนนที่ใกล้เคียงกันเนี่ย เราเสนอขอตำแหน่งประธานสภาเป็นสิบสี่บวกหนึ่งได้หรือไม่
ค่ะอ๋อ
อ่าฟังชัดๆนะฮะ
ค่ะค่ะ
นี่คือข้อเสนอ
ค่ะ
เขาก็เสนอสิบสี่บวกหนึ่งไปไอ้สิบสี่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นข้อตกลงละแต่ว่าในรายละเอียดไส้ในเนี่ยต้องไปคุยกันต่อ
ค่ะ
แต่บวกหนึ่งเนี่ยก้าวไกลเขาก็รับไปว่าอ่ะจะไปคุยกันในพรรคว่าเขาจะเห็นอย่างไร
ค่ะ
จะให้ได้ไม่ได้
อืม
มันจบอยู่แค่นี้ครับ
เป็นมติของเพื่อไทยแต่ยังไม่ใช่มติของสองพรรคที่เลื่อนกันวันนี้มองในแง่ดีที่สุดก็คือว่าเดี๋ยวก้าวไกลก็คงจะไปดูท่าทีภายในพรรคด้วยว่าจะเอาอย่างไรต่อไปเพราะว่าทางเพื่อไทยแถลงออกมาแบบนี้ค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ อืม